มาพี่น้อง บาดนี้เรียบร้อยเลยพี่น้อง เมนูเช้า ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ทอดอกไก่พี่น้อง ทอดอกไก่กรอบๆ พี่น้อง ผักสดๆ พี่น้อง แล้วก็ลุยพี่น้อง บาดนี้ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อ บ้านป๋าทูรย์ แล้วก็ลุยพี่น้อง บาดนี้ เมนูเช้า อากาศหนาวๆ เย็นๆ เผ็ดๆ จักหน่อย ส่วงพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ ไก่กรอบๆ พี่น้อง แซ่บพี่น้อง ตำบักหุ่ง เมนูหลักบ้านเฮา กินยามใดก็แซ่บ มาพี่น้อง แซ่บนำกัน